ครับ สวัสดีครับ วันนี้กองบรรณาธิการมหานครข่าว ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งได้มาร่วมงาน ของโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ มูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรมติณสูลานนท์โดยวันนี้เป็นการแถลงข่าวนำเยาวชนจำนวนหลายร้อยคนนะครับ ไปอยู่กับผู้ปกครองอุปถัมภ์นะฮะโดยจะไปอยู่กันที่อาอาทิเช่นปทุมธานี นครนายก แล้วก็จังหวัดอยุธยาเป็นต้นนะครับ เพื่อที่จะเรียนรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันระหว่างเยาวชนจากชายแดนภาคใต้นะครับ ได้เรียนรู้กับวัฒนธรรมอื่น ๆ ของภาคส่วนต่างๆ ในประเทศไทย บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ เรามารับชมกันเลยครับ
มีความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เวลามีเรื่องอะไรเพื่อนๆก็จะช่วยแบบ support และ
อยากให้แนะนำตัวของหนูหน่อยคะหนูเป็นใครคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกามิลาทรงนะคะ ในนามนายกสมาคมเยาวชนสานใจไทยสู่ใจใต้ค่ะ ปัจจุบันรับราชการอยู่โรงพยาบาลปัตตานีนะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการนะคะ จบการศึกษาระดับปริญญาโทมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
อืมแล้วโครงการนี้ทำอะไรบ้างคะ
ค่ะในนามสมาคมเยาวชนสานใจไทยนะคะ ตอนนี้ในตัวของกิจกรรมของสมาคมเนี่ยค่ะ เรามีรูปแบบการจัดกิจกรรมหลากหลายรูปแบบมากนะคะ ในแต่ละปีเนี่ยเรามีกิจกรรมในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพนะคะ การทำจิตอาสาต่างๆ ในสิ่งที่เห็นเนี่ยคือการส่งเสริมอาชีพนะคะ ที่เกิดขึ้นภายในสมาคมเยาวชนสานใจไทยสู่ใจใต้นะคะ
อืม
ซึ่งกำไรเนี่ยหัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อช่วยเหลือสังคมนะคะ เพื่อต่อยอดในเรื่องของกิจกรรมจิตอาสาในพื้นที่ค่ะ
อืม อ่า
ซึ่งเราจะมีการส่งเสริมอาชีพเนี่ยหลากหลากหลายตัวผลิตภัณฑ์นะคะ
ทำอะไรบ้าง
ก็จะมีตัวขนมนะคะ
เนี่ย
มีเม็ดมะม่วงนะคะ มีตัว
เนี่ยนะ
ค่ะเม็ดมะม่วงค่ะ
โอ้เดี๋ยวลองเลย
ค่ะ
อร่อยจริงป่ะ
อร่อยจริงค่ะ
อ่า
อันนี้เป็นการส่งเสริมเพื่อให้ผลิตภัณฑ์ในพื้นที่เราเนี่ย
เดี๋ยวผมทดลองเลยอร่อยจริงป่ะ
ได้ให้เกิดรายได้แล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีของชุมชนด้วยนะคะ
อืม อืม
อร่อยไหมคะ อร่อย
นี่รสชาติแบบก็เรียกนะ original
original ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นคั่วโบราณเนี่ย ตัวเนี้ยจะเป็นเม็ดใหญ่มากที่ที่ทางสมาคมเนี่ยได้ผลิตภัณฑ์ในเรื่องของ
อืม
Product เพื่อแปรรูปนะคะ
อืม
แล้วก็ค้าขายนะคะ เพื่อให้เกิดรายได้ให้กับเยาวชนสานใจไทย แล้วก็ชุมชนในพื้นที่ค่ะ
ใหญ่มากมาก
ใหญ่ค่ะ อันนี้คือ
เอามีอะไรแนะนำอีก
อ่ะนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวบราวนี่นะคะ ตัวขนม ขอขอบราวนี่นะคะ แล้วก็ตัวขนมตัวขนม นะคะตัวนี้จะเป็นการส่งเสริมให้ชาวบ้านมีรายได้นะคะเพราะว่าเดิมทีเนี่ยชาวบ้านเขามี product ที่ดีแต่เขาไม่มีไม่รู้จักวิธีการแปรรูปเพื่อให้เกิด packaging ใหม่ๆหรือการทำการตลาดนะคะดังนั้นพอสมาคมเนี่ย ช่วยเหลือและส่งเสริมในเรื่องของอาชีพเนี่ยเราได้แปรรูปแล้วก็ทำการออนไลน์นะคะตอนนี้ชาวบ้านมีรายได้หลักหมื่นเลยนะคะต่อเดือน
โอ้
ค่ะใช
โอโอเคงั้นเรามาดูเรื่องกิจกรรมเล่าให้เราฟังหน่อย
่ อ่าในส่วนของกิจกรรมนะคะ
ทำอะไรบ้าง
ในส่วนของกิจกรรมนะคะกิจกรรมของสมาคมเยาวชนสานใจไทยสู่ใจใต้เนี่ยมีทั้งหมดห้าจังหวัดนะคะรูปแบบเนี่ยแต่ละจังหวัดเราจะใช้ในเรื่องของการทำจิตอาสาเป็นหลักนะคะก็จิตอาสาก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของช่วงโควิดนะคะเราแพ็คของ
ช่วยผู้พิการ
ส่งเสริมในเรื่องของโรงพยาบาลสนามช่วยเหลือผู้พิการนะคะวันเด็กกำพร้าแล้วก็ได้มีการจัดงานให้เด็กกำพร้านะคะแล้วก็ในเรื่องของช่วยเหลือช่วงน้ำท่วมเนี่ยน้ำท่วมเนี่ยเราลงไปแบบ แบบจริงๆเลยนะคะลุยทุกบ้านนะคะซึ่งน้องๆสมาคมเราเนี่ยมีการรวมตัวกันช่วยเหลือด้านนี้มายาวนานนะคะ เนี่ยค่ะเราจะเห็นภาพต่างๆเนี่ยที่เราร่วมมือกันนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนนะคะผู้ประกอบการต่างๆนะคะเพื่อให้เกิดทำจิตอาสาเกิดขึ้นมานะคะคำว่าเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินค่ะ
นี่ เป็นภาพเกี่ยวกับบ้านที่ประสบภัย
อันนี้คือบ้านของชาวบ้านที่เกิดไฟไหม้นะคะเรารวมตัวน้องๆไปสร้างบ้านนะคะให้กับชาวบ้านนะคะโดยที่เราระดมกำลังเขาเรียกว่า แรงแรงกายนะคะแรงใจแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราได้รับการสนับสนุนใน ทุกภาคส่วนเพื่อสร้างบ้านให้กับผู้ที่ไฟไหม้นะคะ
เอ้าคำถามสุดท้ายสมาคมนี้ก่อตั้งมานานหรือยังลูก
สมาคมเนี่ยจริงๆการรวมตัวของของเยาวชนเนี่ยมาสักพักใหญ่แล้วนะคะแต่ว่าสมาคมได้จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีที่ผ่านมาค่ะค่ะก็จะเป็นการรวมตัวของน้องๆทั้งหมดในการผลักดันและก็ขับเคลื่อนงานในจิตอาสานะคะในพื้นที่
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับวันนี้กองบรรณาธิการมหานครข่าวยินดีที่ได้คุยกับน้องอะไรเอ่ยเป็นเยาวชนอ่าแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวมรรัตน์ปักแพรค่ะ ชื่อเล่นชื่อเบลค่ะ มาจากจังหวัดยะลาอำเภอเมืองค่ะ
อืมอยากให้เล่าความรู้สึกหน่อยครับว่าเข้ามาในโครงการนี้ได้อย่างไร
อ่า ตอนแรกนะคะ เริ่มแรกจากการที่หนูรู้จักจาก รุ่นพี่ค่ะ เป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนที่เป็นเยาวชนสานใจไทยมาก่อนค่ะ แล้วก็เขาแนะนำว่า เออ น่ามีกิจกรรมมีโครงการนี้อยู่ แล้วก็อยากให้ลองมาดู เพราะมันเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นการเรียนรู้พหุวัฒนธรรมค่ะ แล้วก็คุณครูในโรงเรียนก็ส่งเสริมด้วยค่ะ แบบ
สนุกไหม
สนุกค่ะ สนุกมากค่ะ
โอเค เราได้ไปทำอะไรบ้างลูก
อ่าได้ไปเรียนรู้พการใช้ชีวิตแบบพหุวัฒนธรรมค่ะก็คือการอยู่ร่วมกับ
อืม
อ่า
ผู้อื่น
ผู้อื่นในศาสนาต่างๆค่ะเหมือนหนูหนูเป็นพุทธก็จะได้เรียนรู้
อ่า อืม อืม
วัฒนธรรมของอิสลามของคริสต์ค่ะ
อืม
สานใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ สี่สิบเอ็ด ซึ่งโครงการนี้ซึ่งเป็นโครงการที่เกิดขึ้นโดยดำริของท่านพลเอกเปรม ติณสูลานนท์อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษโดยการสนับสนุนจากคณะกรรมการของมูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรม ติณสูลานนท์มูลนิธิรักเมืองไทยและมูลนิธิพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ร่วมกับศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้กระทรวงศึกษาธิการกระทรวงมหาดไทยกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกองบัญชาการกองทัพไทยกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนนำเยาวชนจากจังหวัดชายแดนภาคใต้มาใช้ชีวิตร่วมกับครอบครัวอุปถัมภ์ในกรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียงทั้ง เก้า จังหวัดเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้สภาพความเป็นอยู่ของครอบครัวอุปถัมภ์และชุมชนสังคมพหุวัฒนธรรมซึ่งจะทำให้เยาวชนได้รับประสบการณ์ตรงและมีความรู้ความเข้าใจในบริบทของสังคมประเทศไทยมากยิ่งขึ้นจนนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครอบครัวอุปถัมภ์กับครอบครัวเยาวชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
ประทับใจที่ดิฉันมีต่อโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ ได้เริ่มตั้งแต่เมื่อฉันก้าวลงจากรถค่ะ เพราะเมื่อดิฉันลงจากรถแล้ว พี่ๆในโครงการต่างพากันเข้ามาทักทาย พูดคุย ช่วยถือของ และพาดิฉันไปทำกิจกรรมต่างๆ การกระทำนี้ทำให้หนูรู้สึกว่า พี่ๆในโครงการใส่ใจเด็กๆทุกคนที่มาเข้าร่วมโครงการค่ะ
เรียนรู้อย่างพหุวัฒนธรรม แตกต่างแต่เราไม่แตกแยก ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรม และอื่นๆนะครับ เรียนรู้ที่จะได้อยู่อย่างร่วมกันนะครับ
เรียนท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน เยาวชนโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ รุ่นที่ สี่สิบเอ็ด และโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือครอบครัวอุปถัมภ์ทั้งหลายที่ได้กรุณาเสียสละและก็ร่วมมือร่วมใจกันที่จะดำเนินโครงการในส่วนที่จะให้การสนับสนุนเยาวชน ไปใช้ชีวิตอยู่กับท่านทั้งหลาย ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ส่วน เรื่องของ การสนับสนุน ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆหน่วยงาน ซึ่งได้ช่วยกรุณา สนับสนุนมาโดยตลอดระยะเวลา สิบแปด ปีที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบัน ก็หวังว่า เราคงจะช่วยกันสนับสนุน ตลอดไป